กูเล่นอาร์คนะตอนเนี้ยเดี๋ยวไปนี่ให้ไปไปไปเล่นกันบีให้
ไปไปเอเล่นอาร์คไปเอเลย เล่นอาร์คไปเอล แค่กูดูเอคนเดียวนะ
เออเดี๋ยวไป
ใกล้ อามาอามา
นครราชสีมา
อ๋อนครราชสีมา เยี่ยมไม่พอแล้วเอเอ
อยู่บ้านเดียวกับเบสแหละ
อ๋อรู้จักเบสด้วยเหรอ
เพื่อนสนิทกัน
อ๋อเพื่อนสนิทกัน แล้วเบสมันมา มาไหนล่ะไอ้เหี้ย
เชลอยู่ห้องไม้ไว้ดิออกมาหาคุยอะไรปล่อยแม่งเหอะถ้ามันเลี้ยวไปยิงมือกูปล่อยมึงตายไม่มาไล่เชล สวย
โอ้ยเหี้ยแตกทีนี้พี่
อยู่ไหน
เอ เอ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 ก่อนเอเอมาสอง ตายแล้ว
ห้องไม้มีเหรอ
เอเอไปหมดเลยหมดหมดตอนเนี้ย
เอาเหี้ยระเบิดติดอุ้ย เฮ้ยไหวอยู่สองสอง หมดเฮ้ยเหลือตัวนึง
กู
กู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 
ไปเลยเลยเลย เปิดเปิดมา
เว้ยเดี๋ยว
ร้องไงต่อระเบิดกดร้องไงอะ คุยอะไรเฮ้ยไม่ทัน ไม่ทันวะ ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ทันทันทัน
โอ้
นิดเดียว
สัตว์เอ้ยมันต้องมันต้องเหลืออย่างต่ำห้าวิหกวิอะ
ไม่มันต้องเหลืออย่างต่ำเจ็ดวิ เชื่อบอกจะเจ็ดอยู่แล้วกูเฮ้ยไปเอไปเอช่วยกูหน่อยสองคนมันมา
เมื่อกี้จะแตกอยู่แล้วใช่ไหมเชล
ใครมีชนะให้เล่น
ว่ากูดันเลยดีกว่า
ไปไหนอะ
ตรงนี้มันไม่มาเลยกูดันอ้อมหลังให้
ไปดิไปดิไปดิ
เอมาเอมา
เอมา
มันไปแต่เอกัน อยู่ฐานคนนึง
เชลยิงดีโอ
แรงมากอะเชล
อีป่าวะเชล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 ไม่ต้องออกไปอะไรกันคุมอยู่
วางบีนะแม่ไอสัตว์กูจะหาให้ กันเอกัน
มาแล้ว
อ่าเจ็บ
โดนยิงฟรี
ขอกลับคืนไปดิ
เอเอทางเอ
มึงเคาะไปหน้าประตูไอ้โอมทำเป็นปะ
มันยิงกูเหรอไอ้สัส
น่ายิงถังระเบิดเลย
โหไม่ได้คมหรอก
อยู่ฐานตัวหนึ่งอ่ะเจอป่ะเชล
เอ
ตายแล้วมั้งโดยโอมฆ่าแล้ว บี
บีเลวะไอ้เหี้ยมันตายสองคนเองเหรอวะ
อยู่บีหมด
เหี้ยเชล
มึงจะเหล่ากระจกหาเหี้ยก็บอกว่าอยู่บี รีบไปดิ
เอเหี้ยพี่ก็อยู่เอ
มาแล้วด้านหลัง
เออบี
ยิง สวย
หัวเฮดฮันเตอร์ไอ้สัตว์เชลไปคุยหน่อย เชล
กูดิกูดิกูดิ
เชลกู้เชลกู้
โอ้ผม กูต่อ
โอ้ยเชล เชลโอ้โหเชลเชลเจ็บกูโดนเชลเชล เชลแปดวิ
ไม่ทันละ
เชล
ไม่ทัน
เชลกูเร็วเหรอ
ไม่ทัน
เดิม
เข้าเดิมอ่ะมึงอะ
Bomb exploded.
มันฉลาดเหรอ ถ่วงเวลาโคตรเก่งเลย
Mission fail. Okay, let's go.
ทำไมเชลยิงระเบิด
เดี๋ยวเข้าบี เออเยอะ
โอ้เชลมึงหล่อมากนะเนี่ย คนคุมเลยวะแหมเย็ดไม่ได้คมนี่ไอ้เย็ด
คนคุมควยอะไรวะเพราะว่ากูกูผิดกูผิดขอโทษ
โอ้มาช่วยฟังนี่
มามา ยิงเหรอแม่เมื่อกี้
อืม
เชลระเบิด
ไอสัตว์ใครรัดกู
โอ้ยแหมดันเลยด้วย
ดันเลยอ่ะดันเลยอ่ะอย่างห้าวอ่ะ
ว่า
เกมอใคร
เกมอไอ้ไทย
เดี๋ยวตัวเดี๋ยวสองตัว
เกมอเรา
อยู่บีอยู่บี
ไม่เห็นมีถึงมา
กูว่าอยู่บี นี่ไง
Protection.
ตายหนึ่งตายหนึ่งอ้อมหน้ารถไปยิง
ยิง
สวย
จบจบจบแล้ว คิดว่าจอสี่สิบกว่าวะ
<laughs> เจ้าคืนเจ้าคืน
เจ้าคือไง
Okay, let's go.
กูคือแม่งคนเลย
ขอบคุณที่ช่วยกู หล่อเชลเขาช่วยทุกตาแหละควาย มึงจะเอาไหมหลายคลิปที่มึงตายแปดอะ ฆ่าศูนย์อะกูมีอยู่นะเดี๋ยวลงให้ไหม
เอาอะไปตายแปด
ตายแปดฆ่าศูนย์อะ ลงหน้าบอมมึงเลย
นี่เหรอหัวแคนมาแล้วนะ
มาแล้วบีทางบี
ทางบี
โอ้ยเยอะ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 
นี่ลงจังวะ
มันมาบี กูเซ็ตระเบิดไปสองลูก โดนระเบิดเต็มเต็มสองลูกเลย เจ็บเจ็บเจ็บ
เข้าเข้าอยู่
เจ็บเจ็บเจ็บ
อะไรกันไม่มี เสีย
เฮ้ยช่วยหน่อยหน้ารถหน้ารถเยอะ
เดี๋ยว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 ขวา ไอ้ไอ้เชลซ้ายซ้ายทางนี้มีในห้องนี้มีห้องนี้มี
มาแล้ว
ห้องนี้มี
ตายตายตาย โอ้ยเหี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 ้ยจะตับ
ระเบิดระเบิด
โอ้ไม่โดนไอ้เหี้ยเอ้ยพลาดโทษโทษโทษ
เอาเอา จบแล้ว เด็ก
เมื่อกี้โดดออกไปยิงหัวไม่ตาย
เอาอ่ะ
แต่ยิงไม่โดน ลั่นช้ากว่าอักไปนิดนึง
ตายคนเดียวเมื่อกี้
เฮ้ยมันเปลี่ยนมาดันบีแล้วมันเปลี่ยนมาดันบีแล้ว
เขาคิดเขาคิด
อ่าจัดไป
มีสไนด์
มีแต่สไนด์
เคมอพัง
ไม่เล่นอ่างไม่เล่นอ่างวะล่ะ
ไม่เอา มาดิ
มาดิหลังหลังหลัง
ยูใส่
มามาขึ้นมา แยกแยก
ไปทางเอสงสัยไปทางเอ
ยัง มึงห้าวจังวะ ไออาร์ม ดันไปยันนู่นเลยเหรอ
ไม่มี
เออมันไม่มีหว่ะไปเอว่ะ ว่าอยู่ฐานฐานตัวหนึ่งแน่เลย
ว่าไป
กลางกลางกลาง ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
อยู่ตรงไหน
อ๋อ
กลาง
มามาแถว
ถึงปะไว้เหี้ยกูปามั่วเนี่ย
Bomb
เอเอเอ
ไหนไหนไหน
เจ็บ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 สวยอม
ตายตาย
ไปดูไปดูไปดู ตายไปตายหมดแล้วระเบิดกดพ่อมึงอะ
Bomb defused.
อย่างโหด
Mission success. Okay, let's go.
ยิงไปแล้วมันระเบิดอะไรน่ะ
มาแล้วกลาง
ไหนใครไหนใครไหนใครจะแลกอัก ทำแรกวะ
ไหนไหน
เนี่ยน่ะอยู่บีน่ะ
บีบีบี
แรกบี มาเอโร่
ไปแล้ว
ไหนวะ
ดูอยู่ฐานเอหน่อย
อ๋อเออไม่เป็นไรหรอกไปแลกตาหน้าได้
จับหนึ่ง
สับหนึ่งเพราะว่า
เอเอสงสัยมาเอ
เมฆเมฆเงียบ
ไปกลางไปกลางโอม
เมฆเมฆไม่ได้เมฆเราไม่ได้ไป
หัวสอง
ไปยิงวะล่ะ
ไม่มีหรอกสงสัยคือบี
บ้าบีดูอยู่
เอาก็ไปดูตัวเอง
สวย
โอ้โห
อยู่เลยอยู่เลยอยู่เลย
อุ้ยเหี้ยฐานเยอะว่ะกูเจ็บเลย
อยู่ฐานน่ะ
อยู่ไหนวะ
ไฟยิง
หมดปะ
ไม่หมดไม่หมด มันเหลือตัวสุดท้ายมันน่าจะวิ่งไปวางระเบิดแล้วล่ะ
บีแน่นอน
วางก็ไม่รอดหรอก ชั่วโมงเนี้ย
ตัวตัวที่วิ่งเข้าไปทางนี้แหละ
นี่เราโอ้ยโดน
ระเบิดกดกดกด
โดนแล้วโดนแล้ว
โดนแล้วไอ้เหี้ยเขาลุกไม่ใช่อย่างงี้
อะไรกูวิ่งเล่น
ขวามือขวามือขวามือ
ชนะอยู่แล้ว
ชนะเห็นเห็น
แตกสองเพราะว่าจ้า
มึงเก่ง เออ
เมื่อคืนกูกลับไปแตกทีไม่พูดเลย
<laughs>
ไม่มาไอ้สัตว์เร็วดิ ว่าวิ่งมาหาละ
มึงเอาวากมา
เนี่ย
หลังรถหลังรถ
เหี้ยไม่มี
โดนหนึ่งโดนหนึ่ง
มาบีหมดแล้ว
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
มาบีมาบีมาบีมาไปมาไปมาไป
ขอไปดิ ขอไปดิโอม
เมฆสอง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 คนหนึ่ง
ขวาหนึ่งขวาหนึ่งขวาหนึ่ง
ซ้ายหนึ่ง
กูล็อกขวาอยู่มึงล็อกซ้ายไปดิ คิดอะไรมากวะ เออเพื่อนเราดันหลังอะ
เหี้ย
ตายสองเลยเฮียเฮ้ยนัดเดียวเขารู้สองอ่ะเมื่อกี้
headshot
What the fuck
ฟัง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 